อะก็หงีค่อนไงใกล้ซีเนี่ยอย่างแต่จื้อหงีมอบเพี้ยนไงนะหงีอ้อยจินจินว่านะ
อืม อันหอกค่อนเนี่ย
นะหงีเพี้ยนไงแล้วเพี้ยสานะคือว่าไงหมอแย้วอ่ะ
เจ้าไม่ซีซันกล้องอ่ะก็เยี่ยวอันไถ่เจ้าไม่หว่าหมอ
<laughs> เอาล่ะเรามาแปลเป็นภาษาไทยกัน
อ่ะ
อะก็หงีว่าหุ่นไงเป็นยังไงมั่งหงีอย่าโกหกไงนะหงีต้องพูดจริงๆมานะ
อืมก็ดูดีนี่
นั่นไงโกหกแล้วเพราะว่าอีกข้างบ้านนะมันยังบอกว่าไงไม่มีเอวเลยอ่ะ
โอ้โหเอวก็เริ่มเทิมขนาดนี้ ไหนมันบอกว่าไม่มี
<laughs> อันนี้ก็เป็นแค่ก้องเสี้ยวฝ่านะคะเราอยากจะเอามาฝึกกัน
ครับ
นะคะพูดกันไปวันละนิดวันละหน่อยเราไม่ได้หาเรื่องตีกันนะ
อ่า
อ่า
เป็นศัพท์ง่ายๆชาวบ้านชาวบ้าน
ใช่ค่ะ เราฝึกพูดไปเรื่อยๆแต่งประโยคไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราก็จะคล่อง
วันละนิดวันละหน่อย ใช่
เนาะสำหรับวันนี้เราก็จบกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ